สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอที่ครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะวันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆไปเข้าครัวทำก๋วยเตี๋ยวหลอดไปทำกินกันนะคะเพื่อนๆจะทำกินก็ได้หรือจะทำขายเป็นรายได้ก็เสริมก็ได้นะคะ เราไปเข้าครัวลงมือทำได้ดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งแรกเรามาเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะเราใส่น้ำมันลงไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะใช้ไฟปานกลางเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียวกระเทียมไทยสับไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ได้ที่แล้วเราตักขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราเอากระเทียมเจียวออกเราเอาหมูสับลงเคี่ยวต่อเลยนะคะ ตามด้วยเต้าหู้ หนึ่งแผ่นนะคะเต้าหู้หั่นหัวหัวไชโป๊หวาน หัวไชโป๊แครอทแครอทหั่นเต๋าเล็ก กุ้งแห้งฝอย นี่เรามาปรุงรสกันนะคะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ เป็นซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราใส่ถั่วงอกเด็ดหัวเด็ดหางออกหนึ่งถ้วยตวงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วตามด้วยต้นหอมหั่นซอยสองสามต้นนะคะ ได้แล้วเราก็ตักปิดไฟตักออกมาเลยนะคะเดี๋ยวเราไปห่อกันค่ะเรามาลงมือห่อด้วยกันนะคะ เราเอาเส้นวางลงเสร็จแล้วเราก็เอา เครื่องที่ผัดไว้ ตักลงห่อนะคะ ห่อใหญ่ห่อเล็กก็กะเอานะคะเพื่อนๆ ก็ม้วนเข้ามานะคะ หักด้านข้างเข้ามา พันก็เข้ามานะคะห่อใหญ่ห่อเล็กก็แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อน เราก็จะห่อของเราไปจนหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำก๋วยเตี๋ยวที่ห่อแล้วไปนึ่งห้านาทีนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มลงมือทำน้ำจิ้มราดก๋วยเตี๋ยวหลอดกันเลยนะคะเราจะใส่น้ำซุปลงไปก่อนน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไป เกลือป่น ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำ น้ำมันงาด้วยนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนิดหน่อยนะคะครึ่งคนทุกอย่างให้ละลายกันเลยนะคะให้เข้ากัน เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆรอให้ข้างงวดสักนิดหน่อยแล้วเราปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเลย ออกมาเย็นนิดหน่อยแล้วเราก็จะใส่พริกที่เราหั่นไว้ลงไปนะคะ ใส่เยอะใส่มากก็แล้วแต่ชอบนะคะถ้ามีเด็กก็ควรจะใส่น้อยๆนะคะแยกไว้ต่างหากนะคะแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะน้ำจิ้มราดก๋วยเตี๋ยวหลอด ได้แล้วเรายกลงเลยนะคะ เราจะใช้เราก็เอากระเทียมกระเทียมเจียวนะคะเราก็เอากระเทียมเจียวมาโรยหน้า ตามด้วยต้นหอมเพื่อนๆต้นหอม กุ้งฝอยนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมกินเรื่องกินเราถนัด เรามาชิมกันนะเพื่อน ตัก ตักเป็นคำเป็นคำ ชิมเยอะๆเลย เรื่องกินเราถนัดเพื่อน อืม อืม อร่อยมากอร่อยจริงอร่อยเวอร์อร่อยจริงๆเพื่อน เน้นเครื่องเยอะๆหมูสับเยอะๆกุ้งเยอะๆแครอทเยอะๆเต้าหู้เยอะๆกระเทียมเจียว โรยเยอะๆราดหน้าโอ้ยอร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเพื่อจะได้พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆและแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ เมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเราเจอคลิปหน้าค่ะจากครัวอิ่มอร่อยค่ะ